วันนี้ช่องถังข้าวนะครับจะมาจัดลำดับความแข็งแกร่งตัวละครหลักผู้ชายนะครับในภาค หนึ่งถึงสี่ นะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาชวนเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะเราจะมาพูดถึงลำดับความแข็งแกร่งของตัวละครผู้ชายนะครับตัวละครหลักเนาะก็คือตัวละครพระเอกของเราในภาค หนึ่งถึงสี่ นั่นเองนะครับว่าใครแข็งแกร่งที่สุดนะครับอยู่ลำดับไหนเนาะก็ในส่วนนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับมันจะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับในส่วนของตัวละครผู้หญิงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้อีกนะครับคงจะเอามาทำรวมกับผู้ชายไม่ได้นะครับผู้ชายนี่ โอ พี มากๆเลยนะฮะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับเริ่มจากคนแรกของเราเลยนะครับชื่อถังซานเนาะเป็นพระเอกจาก soulland หนึ่งนะครับ เอส แอล หนึ่ง คือ soulland หนึ่งนะครับถังซาน soulland หนึ่งนะครับตำแหน่งเทพที่ได้มาคือเทพสมุทรกับเทพอาชูรานะครับควบสองตำแหน่งนะครับทั้งสองตำแหน่งเป็นระดับราชันเทพทั้งคู่นะครับวงแหวนเทพนะครับเทพสมุทรเก้าวงเทพอาชูราเก้าวงนะครับรวมเป็นสิบแปดวงเนาะคนที่สองนะครับไต้อี้หาวนะครับจาก soulland สองนะครับตำแหน่งเทพเทพแห่งอารมณ์นะครับย่อยออกเป็นเทพแห่งอารมณ์ทั้งเจ็ดได้อีกเจ็ดตำแหน่งนะครับพลังวิญญาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเป็นระดับราชันเทพเนาะวงแหวนเทพเก้าวงนะครับสามถังอูรินนะครับมาจาก soulland สามเนาะตำแหน่งเทพเทพแห่งการทำลายล้างนะครับพลังวิญญาณหนึ่งร้อยห้าสิบราชันเทพนะครับวงแหวนเทพเก้าวงเหมือนกันนะครับสี่ถังซวนอีนะครับมาจาก soulland สี่เนาะตำแหน่งเทพเทพมังกรนะครับเป็นตำแหน่งเทพหนึ่งเดียวในจักรวาลเนาะพลังวิญญาณหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นราชันเทพสูงสุดนะครับวงแหวนเทพเก้าวงนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลคร่าวๆของสี่ตัวละครหลักนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มจัดลำดับในส่วนความคิดส่วนตัวผมนะครับถ้าเพื่อนๆสามารถเห็นต่างได้นะครับอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะเพื่อนๆสามารถแบ่งปันข้อมูลได้นะครับว่าเพื่อนๆคิดว่าคนไหนเก่งที่สุดเพราะอะไรนะครับสามารถเรียงลำดับสี่คนนี้มาได้เลยนะครับในส่วนของตัวละครหญิงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับบอกอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะมาเริ่มจากคนแรกที่ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับหนึ่งถังซวนอีครับจาก soulland สี่นะครับก็คือ ตำแหน่งเทพมังกรนั่นเองนะครับซึ่งเทพมังกรเป็นเทพที่ overpower มากๆนะฮะถ้าถ้าสู้ตายถังซวนอียังไงก็ชนะครับถึงแม้ว่าเทพมังกรองค์เก่าจะถูกฆ่าโดยเทพอาชูรานะครับเทพมังกรยอมให้เทพอาชูราฆ่านะครับเพื่อที่จะ ผนึกความคิดด้านลบนะครับของตัวเองและของ แดนเทพนะครับเพราะว่ามันก็มีเรื่องมากมายในตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าทีหลังเกี่ยวกับเทพมังกรเนาะแต่เอาเป็นว่าเทพมังกรนะครับไม่ได้โดนเทพอาชูราฆ่านะครับแต่เขายอมให้ฆ่าเนาะสอง ถังซานนะครับจาก soulland หนึ่งเนาะก็ควบสองตำแหน่งเทพนะครับเป็นราชันเทพทั้งคู่เลยเนาะแต่ถ้าสู้กับหลานตัวเองนะครับก็ไม่ชนะแล้วนะครับ ถังซวนอีชนะนะฮะในความคิดส่วนตัวผมนะความคิดส่วนตัวเนาะเพื่อนๆสามารถคิดต่างได้นะครับเพื่อนๆอาจจะแบบเออถังซานอยู่อันดับหนึ่งถังซวนอีสองหรือว่าถังวูลินสองก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับและสามนะครับผมให้เสมอกันเลยนะครับถังอูหลินจาก soulland สามและไต้เห่าจาก soulland สองนะครับก็ตามนี้นะครับที่ผมจัดอันดับมานะครับก็เป็นไงกันบ้างครับกับการจัดอันดับของผมนะครับตามความคิดส่วนตัวของผมเนาะถ้าเพื่อนๆเห็นต่างนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์แล้วก็จัดอันดับในสิ่งที่ตัวเองคิดนะครับอันดับของตัวเองแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม